แล้วก็มันมีแบบชุมชนหนึ่งเขามาขายของนั้นครับ ผมมองว่าคือตอนนี้กาแฟตัวนี้เราเราเกือบ
ครับไอ้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นกาแฟพันธุ์อะไรครับ
ปัจจุบันนี้ครับที่เห็นอยู่ณตอนนี้ครับเป็นกาแฟพันธุ์โรบัสต้าครับ เดิมทีนะครับก็คือปลูกไว้สำหรับบริโภคในครัวเรือนนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอหลังจากนั้นเรา หลังจากที่เราเอามากินเองครับเรารู้สึกว่ารสชาติมันมันโอเคเราลอง ให้เพื่อนบ้านนะครับลองลองลองมาชิมดูแต่พอเพื่อนบ้านชิมครับเขาว่ามันอร่อยทีนี้ผมก็เลยลองเกิดไอเดียขึ้น
ครับ
เราลองผลิตขายดูครับ
ครับ
ก็ทำเป็นผงกาแฟแล้วก็จำหน่ายตามร้านขายของชำทั่วไปในบริเวณบ้านแต่ว่าพอปัจจุบันเนี่ยผมลองเกิดไอเดียขึ้นมาผมลองแปรรูปจากผงกาแฟนะครับเราลองมาเป็นน้ำกาแฟดูครับ
ครับ ครับ
และปัจจุบันนี้ก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีครับ
เพราะเหตุใดลูกค้ากลุ่มลูกค้าถึงชอบกาแฟที่เราทำหรือว่าชอบกาแฟที่ร้านเราเป็นเพราะอะไรครับคิดว่าเป็นเพราะอะไร
เหตุผลหลักๆเลยนะครับก็คือที่ผมติดตามลูกค้านะครับก็คือกลุ่มลูกค้าเหล่านี้นะครับเขาจะบอกว่าคือมันจะหอมมัน อร่อยรสชาติกลมกล่อมมันจะไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นไอ การส่งต่อรุ่นต่อรุ่นนะครับผมเป็นรุ่นที่สี่แล้วตอนนี้ครับก็คือที่ว่าที่เขาทำมาครับเราเริ่มจากการเก็บเมล็ดกาแฟเลยนะครับการเก็บเมล็ดกาแฟแล้วก็เก็บแบบเม็ดเอ่อเมล็ดที่ว่ามันสุกแล้วนะครับก็คือเม็ดจะเป็นสีแดงครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นำเม็ดเหล่านี้ครับก็คือไปตากแดดประมาณ สองถึงสาม เดือนเพื่อให้เม็ดมันแห้ง พอเม็ดมันแห้งเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้เอามาตำเป็นครกโบราณนะครับครกไม้ใหญ่เอามาตำเพื่อเอาเมล็ดสารกาแฟข้างในออกมามาคั่วครับ ตอนนี้นะครับที่ลูกค้านิยมมากคือจะเป็นในส่วนของไอ โกปีนะครับก็คือเป็นแบบร้อนและก็เป็นโอเลี้ยงและก็โอเลี้ยงยกล้อนะครับที่ลูกค้าตอนนี้ที่ว่าลูกค้าให้ความให้ความสนใจมากครับ
ทุกอย่างนี้เราคิดสูตรเองหมด
คิดสูตรเองหมดเลยครับ
กระแสตอบรับของลูกค้าหรือว่ารายได้เป็นยังไงแล้วเราเปิดร้านมานานแค่ไหนแล้วครับ
เอ่อเปิดร้านครับร้านน้ำเปิดตอนนี้ได้เดือนที่สามครับ ผลตอบรับ ก็ดีครับก็เฉลี่ยแล้วที่เราทำขายอยู่ปริมาณแก้วในวันต่อวันก็อยู่ที่สองร้อยแก้วขึ้นไปในทุกวันครับ
ลูกค้าเรามาเป็นประจำเนี่ยคิดว่าเป็นเพราะอะไร
ก็เป็นสูตรเฉพาะของที่นี่นะครับเรามีสูตรเฉพาะไม่เหมือนที่อื่นผมการันตีได้นะครับเพราะว่าผมที่ผมตรวจสอบแล้วก็ที่ผมศึกษาข้อมูลดูนะครับในอำเภอสะเดา มีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ยังคั่วกาแฟโบราณอยู่นะครับ
ทำจ้าเอ๋ก็ เจ็ดสิบแปด
อายุนิดหนึ่งแหละเปล่าอายุน้อยหรอก
มามาเลยบัตรจะยุ่งเลย กินได้
แล้วตอนนี้ ก็ยังทำต่อกันมาเลย คือแต่แรกนี่มันก็ถ้าก็ทำกินวันๆหรอกกินบ้านๆหรอก แต่วันนี้ได้มานะนั่นแหละ เกษตรจังหวัดกับเกษตรอำเภอมามันบอกว่ามันสนับสนุนมาเรือฟืนทำโลโก้ขึ้นมาทำซองขึ้นมา
อ๋อ